เราอาจจะต้องดูประกอบกันทั้งส่งออกนำเข้าแล้วก็ดุลการค้านะครับผมซึ่งดุลการค้าของเมืองไทยเนี่ยยังขาดดุลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะมั่นใจกับการส่งออกได้มากกว่านี้เนี่ยเราอาจจะต้องมั่นใจกับเศรษฐกิจโลกก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจจีนหรือว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังไม่ได้อยู่ใน ระดับที่มั่นใจได้มากแล้วก็ประเทศจีนก็เป็นตลาดส่งออกอันดับสองของเมืองไทยรองจากสหรัฐนะผมฉะนั้นถ้าจะประกอบกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าก็อาจจะยังต้องตามดูสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกประกอบด้วยแล้วก็ที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันคือตัวเลขเมื่อวานที่ออกมาเป็นเลขบวกหรือว่าเป็นการเติบโตเนี่ยอาจจะไม่มากก็น้อยมาจากฐานในปีที่แล้วที่ช่วยด้วยเหมือนกันเราไปดูตัวเลข GDP ไตรมาสที่หนึ่งของเมืองไทยเนี่ย พอเราดูในรายละเอียดเนี่ยส่วนของภาคต่างประเทศเนี่ยกลับเป็นตัวที่ดึง GDP ลงนะครับผมผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าสนใจไตรมาสที่หนึ่งเหมือนกับจะเป็นไตรมาสที่การท่องเที่ยวดีขึ้นต่อจากปลายปีที่แล้วนะครับผมตัวเลขนักท่องเที่ยวในไตรมาสที่หนึ่งดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ว่าภาคการ ส่งออกแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวประกอบกันเนี่ยหรือว่าเป็นภาคต่างประเทศเนี่ยกลับกลายเป็นตัวที่ดึง GDP ไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เมืองไทยยังอ่านดุลการค้าขาดดุลยังมีการนำเข้าที่มากกว่าการส่งออกต่อเนื่องผมคิดว่าอันนี้ไม่มากก็น้อยก็อาจจะอธิบายว่าทำไม GDP ไตรมาสที่หนึ่งของเมืองไทยยังไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ทั้งๆที่การท่องเที่ยวดีต่อครับผม